เชื่อว่าหลังจากที่หลายๆคนนะฮะได้ดู Snapdragon 650 vs 430 ไปแล้วนะฮะก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวเก่านะฮะอย่าง Snapdragon 808 กับ 650 เนี่ยอะไรมันจะเร็วกว่ากันนะฮะเราจะมาทดสอบด้วยกันนิดหน่อยนะฮะไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็พอเป็นกระแสแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น ROM MIUI เหมือนกันด้วยนะฮะตัวนี้เป็น Android 5.1 เหมือนกันนี่ก็เป็น 5.1 เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเราจะลองเข้าจากเบราว์เซอร์ครับพร้อมกันเบราว์เซอร์นี่เป็นเบราว์เซอร์ของ Mi ทั้งคู่นะฮะก็เดี๋ยวเราจะลองเข้าพร้อมๆกันนะฮะเราจะตั้งต้นนะฮะจากที่เดียวกันนะฮะเพื่อจะเข้าเว็บไซต์ต่างๆนั่นเองนะฮะเราจะเข้าเว็บที่เมื่อกี้เราไม่ได้เข้าด้วยนะก็คือเว็บอื่นไปเลยเอาเป็นเว็บแบบ ของคนอื่นเลยเนาะก็เป็นEngadget เหมือนเดิมแล้วกันนะครับใช้เบราว์เซอร์ตัวเดียวกันด้วย1 2 3ไป ว่าไง โอ้โหนี่มันแทบจะเท่ากันเลยนะ แทบจะเท่ากันไปหมดเลยนะ1 2 3ไป โหนี่650ยังเร็วกว่าจึ๊กนึงนะแบบตึ๊กนึงนะฮะได้เห็นอยู่650มีภาษีอยู่มีภาษีอยู่นะฮะ เราเลื่อนไปข้างล่างนะฮะลองเข้าเว็บด้วยกัน1 2 3ปึ๊บ ยังไง โอ้โหนี่คือนี่มันขึ้นตัวหนังสือมาก่อนฮะตัวนี้ขึ้นมาทีหลังนะฮะ โห650นี่ไม่ธรรมดานะถือว่าเร็วมากนะฮะถือว่าเร็วมาก ต้องยอมเขาแล้วฮะว่ามันไม่ได้ของกะโหลกกะลานะฮะ เร็วพอสมควรเลยลองสลับข้างบ้างบางคนบอกว่าอยู่ใกล้สัญญาณ Wi-Fi ต่างกันหรือเปล่าปั๊บ ยังไงยังไง ยังไงใครมาโอ้นี่มันเร็วจริงๆฮะมันปึ๊บมานิดนึงจริงๆโอ้โหยอม นะฮะเราจะลองประมวลผลนะฮะ ในการเข้าตัว อื่นพร้อมกันนะฮะเอาเป็น weather แล้วกันปึ๊บยังไม่เคยเข้านะทั้งคู่ ก็ประมาณนี้นะฮะตรงนี้โหลดนานพอสมควรเลยฮะแกลเลอรี่ปึ๊บ โหนี่ใช้นะตัวนี้มันพรึบขึ้นมาเลยนะอาจจะเบ้าอยู่ในแรมหรือเปล่าเราลองเคลียร์ไปนะฮะ เคลียร์ไปให้หมดปิดไปให้หมดเลย ก็ตัวนี้ก็ยังเร็วกว่านะแม้ทั้งการนอนเคลียร์แรมเนี่ยตัวนี้ก็ยังเร็วกว่านะฮะโน้ต เนี่ยมันเร็วกว่าฮะโอ้โหนี่ได้คำตอบฮะสำหรับใครที่ทวินหาคำตอบว่า650กับ808อะไรเร็วกว่ากันนะฮะก็ตามนี้เลยนะจ๊ะอ่ะลองดูอีกรอบหนึ่งนะฮะการเข้าเกม2 3ไป โอ้โหไง650โคตรวิ่งอ่ะ โคตรมาของเขามาว่ะ ของเขามาของเขามานะระหว่างนี้เช็ดจอนิดนึงโอ้โหแทบจะพร้อมกันเลยนะ แทบจะพร้อมกันเลย นะฮะโอ้เช็ดจอนิดนึงจะได้สะอาดสะอาดนะ โอ้โหมันเร็วจริงๆ ไม่ธรรมดานะฮะใครจะบอกว่า ตัว808เรามันกะโหลกกะลาไปแล้วไม่ใช่นะฮะปึ๊บโอ้โหเป็นไง ปึ๊บปึ๊บ1 2 3ไป1 2 3ไป ใครมาก่อนคุณคิดว่าใครมาก่อน ลุ้นกันลุ้นกันนะดุดว่า650น่าจะมาก่อน <laughs> เดาว่าถ้า650น่าจะมาก่อนนะ ใครมาใครมาใครมาลุ้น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 ใครมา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  มาเร็วสิโอ้โหนี่เสร็จก่อนนะ808เสร็จก่อนจริงๆไปไงล่ะคุณ อย่ามาดูถูก808นะครับ
This is SQ1 to actual. Do you read? Over.
5 by 5 SQ1, what's your status?
Warden to actual. Warden to actual. Please respond.
ผมเห็น frame rate นะฮะที่วิ่งไป frame rate ของการเคลื่อนไหวต่างๆนะฮะ ว้า นะเห็น frame rate นะ frame rate ของการเคลื่อนไหวของตัว808แล้วก็การ์ดจอของเขาเนี่ยนะฮะเราว่ามัน work เลยทีเดียวนะฮะ ค่อนข้างจะเนียนเนียนนะฮะเนียนตามากๆแล้วก็ โหทำงานได้ดีมาก ถ้าเทียบนะฮะเอาความรู้สึกของเราที่เราเล่นนะฮะก็เราบอกได้เลยว่าตัว808เนี่ยทำได้ work กว่าทั้ง650แล้วก็430เยอะเลยทีเดียวนะฮะ วูดีนะเนี่ยไหลๆเลยอ่ะ คืออาการที่เราเห็นแบบกึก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 ที่เราได้เห็นบ้างเนี่ยมันแทบไม่มี นะฮะ ไม่มีเลยดีกว่า พอเป็น650ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด เนี่ยฮะก็ ถ้าถามถึงความเนียนเวลาเล่นเนี่ย เรายังชอบ808มากกว่าเราไม่เอาคะแนนมาคุยกันนะ เราเอาความรู้สึกมาคุยกันเอาสิ่งที่เห็นเนี่ยมาคุยกันมันเนี่ยมันกึกกว่าตัว808อยู่แล้วฮะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันมีอาการนะเห็นปะ เนี่ยก็คือมีอาการให้เห็นนะฮะถึงความกระตุกในบางครั้งนะฮะแต่หลังจากนั้นก็จะเริ่มไหลลื่นขึ้นนะฮะ คือต้องบอกว่าซีรีส์6เนี่ยดีขึ้นนะฮะคือ650 652อะไรเนี่ยดีขึ้นนะฮะแต่ถามว่าเทียบกับซีรีส์8ได้หรือยังเนี่ยต้องบอกว่ายังนะฮะแต่ว่า808เองก็ต้องบอกว่าทำได้ดีนะฮะ808ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำออกมาได้ดีถ้าเป็น810เนี่ยก็ มันก็เร็วนะมันก็เร็วอยู่เหมือนกันส่วน801นี่ก็โอ้โหเร็วอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวนะฮะและนี่คือ Snapdragon 808 นะฮะกับของเพื่อนของเขาฮะการ์ดจอของเขาแล้วก็นี่คือ Snapdragon 650 นะฮะกับของเพื่อนของเขานะฮะทั้ง 2 ตัวนั้นอยู่ในเกณฑ์เร็วทั้งคู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าตัวไหนให้ชนะในวันนี้นะฮะเราเลือก 808 ใจเราอะเลือก 808 แต่คนอื่นอะเราไม่รู้นะฮะสำหรับเราซีรีส์6ก็คือซีรีส์กลางๆนะฮะก็คือไม่ว่าจะเร็วขึ้นขนาดไหนมันก็คือซีรีส์กลางที่ดีขึ้นกว่าตอน 615 กว่าตอน 616 นะฮะหรือจะเป็น 617 อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ดีขึ้นกว่าพวกนั้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะแต่ก็มันก็คือซีรีส์ระดับกลางฮะไม่ขนาดเนียนตาเท่ากับซีรีส์8ในความรู้สึกของเรานะฮะนี่คือมือถือที่มี spec สูงๆนะฮะแล้วก็ราคาไม่แพงนะฮะนี่คือขอบคุณMi 4S นะฮะขอบคุณ Mi 4S ซึ่งเป็นตัวแทนของ Snapdragon 808 ในวันนี้ฮะและขอบคุณ Redmi Note 3 Pro ที่เป็นตัวแทนของ Snapdragon 650 ในวันนี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะหวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะเราคิดว่ามันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะแล้วก็ขอให้ทุกคนเสพไอทีอย่างมีสตินะฮะแล้วก็เอาสนุกสนุกเขาว่าฮะคุณอย่าไปเครียดเยอะเลยช้ากว่าวิ2วิก็รอมันเถอะนะไปแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องซื้อมือถือให้ตรงกับใจเราจริงๆนะฮะว่าเราชอบอะไรนะฮะถ้าคุณชอบแบรนด์คุณก็ซื้อไปนะฮะคุณอยากได้เร็วคุณก็มาซื้อไปเนาะแล้วค่อยว่ากันนะฮะว่าอย่างอื่นอะไรเป็นยังไงแต่เชื่อเราเหอะว่า ซีรีส์เก่าๆไม่ได้แย่เสมอไปซีรีส์ใหม่ๆก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะฮะของเก่าไว้ลายมีให้เห็นเยอะแยะไปของใหม่ออกมาแป๊กๆเยอะแยะไปคุณเลือกให้ถูกฮะแล้วคุณจะมีความสุขกับมันสำหรับวันนี้ StepGeek VS ล่ำลาทุกคนไปเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะบ๊ายบาย